สวัสดีค่ะ วันนี้นำมีน้ำนะคะมา พูดให้ฟังสองอย่างนะคะ ขวดแรกของนำเนี่ยจะเป็นคีเฟอร์ ขวดใสๆนี่นะคะจะเป็นคีเฟอร์ ขวดนี้นะคะที่สีเข้มๆตัวนี้นะคะจะเป็นคอมบูชาค่ะ ความต่างกันของคีเฟอร์และคอมบูชานะคะ มีมากมายเลยค่ะ คอมบูชาเนี่ยจะเป็นชาหมักนะคะนำจะใช้สิ่งที่ใช้หมักนะคะนำจะใช้ชาเขียวในการหมัก คราวนี้สิ่งที่ต่างกันของคอมบูชาและคีเฟอร์ของนำนะคะอ่า ก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการหมักคอมบูชาจะคือชา แต่คีเฟอร์ไม่ใช่ชานะคะ คีเฟอร์เนี่ยเป็นนำใส่สมุนไพรของไทยๆเราเลยค่ะลงไปในการหมัก แต่ทั้งสองส่วนเนี่ย นำสมุนไพรส่วนนี้ที่นำใส่นะคะนำจะใส่ให้เหมือนกันทั้งสองขวดนะคะ คือในตัวคีเฟอร์นำจะมีขิง มีกระชาย มี cinnamon นะคะ ก็คือมีเจ้าอบเชย แล้วก็มีเกลือดำค่ะ อันคีเฟอร์นะคะ อันนี้คือคีเฟอร์ แล้วก็ใช้ kefir grain ในการเลี้ยงเชื้อนะคะ แล้วก็เลี้ยงด้วยน้ำตาลทรายแดง เพราะฉะนั้นเจ้าขวดนี้จะมีสมุนไพรไทยนะคะ กระชาย ขิง นำใช้เง่าขิงแก่นะคะ นำซื้อเป็น ผงมาจากอของสวนปานะค่ะ ซึ่งดีมาก แล้วก็มีเกลือดำอ่ายังย้ำอยู่นะคะว่ามีเกลือดำแล้วก็มี cinnamon เจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าคีเฟอร์ แล้วก็ส่วนน้ำที่ใช้เป็น base ในการเลี้ยงเนี่ยนำใช้น้ำด่างคือ พี เอช ที่ เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะคะ แต่ก็ไม่เกินไม่เกิน สิบสอง เนาะส่วนอันนี้ค่ะเป็นคอมบูชานะคะ คอมบูชาเนี่ย น้ำที่ใช้เลี้ยงนำใช้เป็นน้ำด่างเหมือนกัน แล้วก็สมุนไพรที่นำใช้ร่วมไปกับชาเขียว ชาเขียวนำใช้ชาเขียวเป็นหลักนะคะ เพราะคอมบูชานี่คือชาหมักนะ และนำก็เลือกที่นำจะใช้ชาเขียว เพราะชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนำเห็นคุณค่านำเห็นประโยชน์ของตอนนี้นะคะ ณ เวลานี้ของชาเขียวค่ะ แล้วก็สิ่งที่นำใส่ไปเหมือนเหมือนกันกับเจ้าคีเฟอร์นะคะ ในชาหมักอันนี้นะคะนำก็ใส่ ขิงเหมือนเดิมค่ะ ใช้เง่าขิงแก่เลยนะคะ แรงๆ แล้วก็กระชาย แล้วก็เกลือดำแล้วก็ cinnamon เหมือนกันเลยค่ะ แต่ความต่างของเจ้าเนี่ยก็คือเขาจะมีชาเขียวเพิ่มขึ้นมาด้วยนำเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ เป็นชาของตอนนั้นนำไปไร่ที่เชียงราย แล้วก็นำก็ไปซื้อของเขามาเป็นผงๆแบบ นิดเดียวค่ะ ราคาสูงมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือวันนี้จะเป็นสองน้ำสองตัวนี้กว่าจะได้เป็นสูตรแบบนี้ออกมาเคยทดลองมาแบบใส่หลากหลายสมุนไพรมากกว่านี้นะคะ แต่รสชาติยังไม่ลงตัว ลงตัวที่เจ้าสองตัวนี้ค่ะ ที่ยังไม่มีจริงๆอยากใส่ฟ้าทลายโจรลงไปมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังหารสชาติที่มันลงตัวแบบแบบนั้นนะยังไม่ได้นะคะอ๋อแล้วสิ่งสำคัญเลยของเจ้าตัวนี้นะคะ จะมีน้ำผึ้งอยู่ด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหวาน เพราะว่าถ้าเป็นรสที่นำหมักเขาออกมาแล้วเนี่ยนำจะเป็นรสชาติที่เปรี้ยวมากๆเลยคือคนปกติทานไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนิดนึงให้ให้คนปกติทานแล้วเขาก็จะชอบกันว่าเออมันจะมีรสหวานของน้ำผึ้งด้วย ลองชิมดูนะคะ ใครที่มีโอกาสได้ฝึกโยคะหรือได้คุยพูดคุยกับนำนะคะ เป็นส่วนตัวเนี่ยส่วนใหญ่นะคะนำก็จะให้เขาลองชิมทั้งคอมบูชาแล้วก็ทั้งคีเฟอร์ค่ะสองตัวนี้ดีต่อสุขภาพมากมายเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะณเวลานี้ดีสุดๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือนำทำเองนำจะรู้เลยว่าน้ำสองตัวนี้เขาดีแค่ไหนดีอย่างไร แล้วก็มาจากส่วนผสมหรือวัตถุดิบอะไรบ้างค่ะ